รถยกล้อยางแบบมือดัน Hand Truck Tire Forklift รุ่น QTL 80 น้ำหนักสุทธิ 80 กิโลกรัม ใช้สำหรับยกล้อขนาดใหญ่ เพื่อซ่อมแซมชุดลูกปืนเพลา เครื่อง หรือถอดเปลี่ยนผ้าเบรกของรถบรรทุก ยกได้ทั้งล้อเดี่ยวและล้อคู่ ออกแบบให้ใช้งานง่าย ประหยัดแรง ยก ถอดดันล้อสะดวก ล้อใหญ่ทุกจุด เคลื่อนที่ได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว ยกล้อรถบรรทุกหนักๆ ได้ง่ายไม่ต้องง้อโฟล์คลิฟต์ใหญ่ ช่วยช่างให้ทำงานไวขึ้น ประหยัดแรงกว่าเดิมหลายเท่า รุ่น QTL 80 ยกหนักสุด 400 กิโลกรัม ยกสูง 20 เซนติเมตร น้ำหนัก 80 กิโลกรัม รุ่น QTL 65H ยกหนักสุด 600 กิโลกรัม สูง 44 เซนติเมตร น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ใช้ได้กับล้อ 11R 12R 13R 22.5 เคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยล้อยูนิเทนใหญ่ทุกจุด เหมาะกับอู่เปลี่ยนยาง โรงซ่อมรถใหญ่ หรือหน่วยเคลื่อนที่ภาคสนาม เหมาะกับอู่รถใหญ่ ร้านปะเปลี่ยนยางใหญ่ โรงซ่อมรถใหญ่ บริการเคลื่อนที่ ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ใช้คนเดียวก็จัดการงานยกย้ายกระทะยางคู่ออกได้ ฟังก์ชันของ Hand Lift ใช้สำหรับรัดบรรทุก หรือถอดเปลี่ยนผ้าเบรก สามารถยกล้อเดี่ยวหรือล้อคู่ได้ ช่วยลดแรงงาน ประหยัดเวลา ใช้งานสะดวก ทั้งหมดยังมาพร้อมล้อขนาดใหญ่ที่เข็นได้คล่องแม้ในพื้นขรุขระ ช่วยงานช่างรถใหญ่ให้ไวขึ้นเป็นเท่าตัว ยกล้อเดี่ยวล้อคู่ได้สบาย เข็นง่ายด้วยล้อใหญ่พิเศษ รองรับยาง 11R 12R 13R 22.5 ยกได้สูง 20 เซนติเมตร 44 เซนติเมตร รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลกรัม 600 กิโลกรัม เหมาะกับอู่เปลี่ยนยาง ทีมช่างซ่อมสนาม หรือโรงซ่อมรถใหญ่ทุกประเภท รถยกล้อยางแบบมือดัน Hand Truck Tire Forklift รุ่น QTL 80 เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 023 287 7730 สายด่วน 081 854 1580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.